สวัสดีครับวันนี้นะฮะเป็นคิวของ Astrox เก้าสิบเก้า Pro ครับ หลังจากที่ใช้งานมาประมาณเดือนกว่าๆเลยเนี่ยแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไม้รุ่นนี้เนี่ยใช้แล้วรู้สึกยังไงแล้วก็มันเหมาะสำหรับผู้เล่นประเภทไหนแล้วก็ใครบ้างที่ไม่ควรใช้และใครบ้างที่ควรใช้นะฮะคือช่วงนี้นะฮะผมผมขายไม้เกือบทั้งหมดที่มีอยู่เลยแล้วก็เหลือไว้สามอันนะฮะนั่นก็คือ แปดสิบแปด Pro นะครับ เป็น แปดสิบแปด เอส Pro แล้วก็ เก้าสิบเก้า Pro นะฮะแล้วก็ Nano Flare เจ็ดร้อย นะครับ ก็คือใช้วนไปวนมาอยู่สามอันนี้นะฮะตลอดเวลาที่ได้ได้ไปตีแบตนะครับแต่ว่าคิวที่มารีวิววันนี้เนี่ยก็เป็น เก้าสิบเก้า Pro นะฮะก็สัมผัสแรกของมันเนี่ยดีมาก บอกเลยว่าทำออกมาดีกว่าไอตัว เก้าสิบเก้า ธรรมดาเยอะมากนะฮะตี feeling เนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมากเหมือนกับใช้ตัวนั้นเลยนะครับก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ออกมาบอกกันก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะออกมาสองสีนะฮะเป็นสีขาวกับสีแดงแต่ว่าสำหรับ pro player ที่แข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยคนที่จะใช้สีขาวได้เนี่ยนะฮะมีแต่โมโมตะเท่านั้นนะฮะใครอยากใช้ เก้าสิบเก้า Pro ก็จะต้องไปใช้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนช่วงที่เป็น Z-Force ของหลินตันแล้วก็เป็น Z-Force สีม่วงๆของลีชองเว่ยนะฮะก็เป็นไม้แบบ character ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้ก็จะใช้โลโก้ Astrox เก้าสิบเก้า แบบเดิมนะครับคล้ายๆเดิมลวดลายบนไม้เนี่ยก็จะแอบคล้ายกับตัว Z Speed ที่เป็นตัว บี พี นะครับคล้ายๆเฉยๆนะแต่ไม่ได้เหมือนก็แค่นั้นเองนะฮะเรื่องเรื่องสีเนี่ยเป็นเรื่องของรสนิยมและความชอบไม้ตัวนี้เนี่ยขึ้น เอ็น ที่ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับใช้เป็น หกสิบหก Ultimax แรงไม่เยอะแรงธรรมดาเนี่ยใช้เอ็นเส้นเล็กดีกว่านะครับแล้วก็ความตึงปอนด์เนี่ยก็เป็นเรื่องของพละกำลังของกล้ามเนื้อของเรานะถ้ายิ่งใช้ปอนด์เยอะก็ยิ่งใช้แรงตีเยอะขึ้นเอ็นก็จะขาดง่ายขึ้นถ้าสมมุติมือใหม่อยากใช้ไม้ขึ้นง่ายๆก็ขึ้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่เกิน ยี่สิบห้า แล้วก็ใช้เอ็นเส้นเล็กๆเนี่ยก็จะทำให้ตีถึงหลังได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้โปรนะครับก็คือโปรที่หมายถึงว่า pro player นักผู้เล่นที่แบบเล่นเก่งๆนะฮะซึ่งผมจะแนะนำให้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตีเก่งหรือว่าไม่ได้ใช้คุณสมบัติของไม้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปหามาใช้เลยนะเพราะว่ามันมันดีก็จริงนะครับแต่ว่าพอพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันมันเหนื่อยนะฮะมันล้าแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราตีไม้อื่นก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าพูดถึงข้อดีก่อน ไม้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นไม้บุกแบบ สุดๆเลยนะ แต่ว่ามันบุกโดยการที่ปรับปรุงโดยนักกีฬาอย่างโมโมตะนะครับ ก็จะช่วย คือถ้าเทียบกับไอตัว เก้าสิบเก้า ตัวแรกเนี่ย คนละเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้นี่ถือแล้วก็ ตีได้ง่าย รู้เลยว่า รู้สึกเลยว่าตีแบบง่ายขึ้นเยอะนะฮะ ก็ swing weight ของมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด ก็คือค่อนข้างเยอะนะครับ swing weight เยอะเนี่ยมันก็ทำให้เราออกแรงเยอะมากขึ้น ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นไม้สาย power นะครับ ถ้าแบบผมเอาไปตีนะฮะ บอกเลยว่าชอบมากตอนเราตีแรกๆนะฮะ แต่พอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าไม้มันค่อนข้างที่จะกินแรงเราพอสมควร แล้วก็ทำให้แบบวันต่อมาเนี่ย เราตีแล้วเรารู้สึกว่าเจ็บหัวไหล่แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ไม้เบาแทนนะครับ ซึ่งเวลาเราไม่ได้ออกกำลังกายนานๆ หรือว่าเวลาเราวอร์มไม่พอ หรือว่ากล้ามเนื้อของเราไม่ได้ถูกฝึกมาแบบนักกีฬาเนี่ย ไปใช้ไม้เนี่ยแล้วตะบี้ตะบันตบตบตบเนี่ย มันทำให้ เกิดอาการล้าขึ้นพอสมควรที่หัวไหล่นะฮะ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าคือคือถ้าตอนเราไม่เจ็บหัวไหล่แล้วเราก็ตบได้เนี่ย มันก็สนุกใช่ไหมครับ แต่พอเรา ตีไปแล้ววันต่อมาเนี่ย มันเจ็บขึ้นมา มันก็ จะกลับไปตีไม้นี้ไม้เดิม มันก็ไม่ได้ สนุกเหมือน ก่อนแล้วนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ไม่ได้ วอร์มเยอะ หรือว่าใครที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาเก่า ใครที่ไม่ได้ฝึกมาเนี่ย ข้อสังเกตนิดนึงของไม้เนี่ยมันอาจจะเลือกผู้เล่นหน่อยนะฮะ หรือไม่เราก็อาจจะต้องแบบ ยอม ขายวิญญาณเพื่อไม้ตัวนี้จริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ ยอมแลกกับความเหนื่อยล้าที่เราจะได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไม้ที่ดีแต่ว่าก็อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะนะครับ อย่าง อย่างเวลาผมเล่น อย่างเวลาผมเล่นคู่ใช่ไหมครับ ผมก็ เอาตัว แปดแปด เอส มาใช้บ้าง แต่ แปดแปด เอส เนี่ยตีง่ายก็จริง แต่ว่าเกมบุกอาจจะขาดพลังไปเยอะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็ไวมาก แล้วก็บุกโอเค เวลา เวลาผมเล่นน่ะ ผมชอบ ผมชอบ เจ็ดร้อย มากกว่า เพราะว่ามันคล่องตัวมากกว่า แล้วก็เราไม่ได้เน้นที่จะตีลูก หลังคอร์ตให้ลูกเดียวตายนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีการแต่งนิดหน่อย ตบแบบออมๆไว้นิดหน่อยเพื่อไปใส่แรงลูกอื่นที่แบบอีกฝั่งหนึ่งรับผิดรับไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่า ถ้า ถ้าเกมบุกเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยฮะ เราสามารถเชื่อใจได้เลยว่า ตั้งแต่ไม้แรกเราขึ้นเทคเนี่ย มันจะได้รับพลังที่เยอะกว่าไอ้สองตัวนี้เยอะนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างที่ผมชอบมากแล้วก็ไม่เคยเจอในไม้อื่นนะฮะ ลูกหยอดของไม้นี้เนี่ย เวลาเล่นหน้าเน็ตนะครับ เราแค่เอาไม้ไปลองแล้วก็ เอาไม้ไปลองลูกนิดเดียวนะ มันสามารถสะท้อนลูกกลับข้ามไปยังอีกฝั่งได้แบบเลียดเน็ตดีมากนะฮะ ซึ่ง ผมใช้ความรู้สึกเดียวกันใช้ เทคนิคเดียวกันเล่นกับไม้อื่นเนี่ย ไม่ทำไม่ดีเท่าไม้นี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่า นอกจากเกมบุกลูกตบเนี่ย ลูกหยอดหน้าเน็ต ลูกปั่น ลูกที่แบบ ต้องการให้มันเลียดเลียดเน็ต บางทีมีพลิกเน็ตเนี่ย ตัวนี้เนี่ยทำได้แบบสุดยอดเลยครับ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมรับนะฮะ ใครจะไปเชื่อว่าเกมรับที่เกิดจากไม้บุกเนี่ยมันจะออกมาได้ดี มันคล้ายกับไอตัว มันคล้ายกับเวลาเราเล่นเกมลูกหยอดหน้าเน็ตนะฮะ พอเราหยอดเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไอตัวนี้เหมือนกันเวลาเกมรับเนี่ย เราเห็นเขาเขาเทคตบมาแล้ว เรามองลูกเห็นลูกลงมาเราเอาไม้ไป รองไว้แค่นิดเดียวฮะ ลูกก็สามารถกลับข้ามไปได้ แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องสะบัด ไม่ต้องไม่ต้องแบบออกแรงเยอะนะครับ ใช้แทบจะไม่ได้ใช้แรงเลย แต่ขอให้มองลูกให้ทันก็พอ แล้วก็ไม้ไปรองมันไว้เนี่ย ลูกก็สามารถ กลับไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็สามารถแบบ ทำให้เราได้เปรียบจากเกมบุก สมมุติเราเขาตบมา เราเซตหยอดกลับไปใช่ไหมฮะ แล้วเขางัดขึ้นมา เราก็เทคตบกลับไปได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเกมบุกไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว แต่มันจะแค่เป็นปัญหาว่าแบบแรงมันอาจจะต้องใช้เยอะขึ้น หรือว่ามันอาจจะกินแรงเราเยอะขึ้นไปหน่อย แต่ก็ต้องดูนะฮะว่าเล่นสไตล์ไหนนะฮะ เลือกไม้ให้เหมาะกับสไตล์ที่เล่นเนี่ย ผมว่า จะไม่มีปัญหา ไม้ตัวนี้เป็นไม้ สี่ยู ที่ผมเลือกนะฮะ ตี สามยู ไม่ไหวจริงๆ มันออกมา มันออกมาสาม มันออกมาสองน้ำหนักนะครับ สามยู กับ สี่ยู ปกติก็ตี สี่ยู ดีกว่านะครับ Yonex เพราะ สามยู เนี่ย มันแบบปีศาจใช้นะฮะ คนแรงเยอะๆใช้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ตัวนี้ สรุปให้ฟังเลยนะฮะ ไม้ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีแรงเยอะนะครับ เพราะว่า swing weight เยอะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย อาจจะมากกว่านิดนึง เพราะมันถ่วงไปที่หัว เวลาเราถือเราเรารู้สึก feel มันแบบ มันอาจจะตึงๆนิดนึง มันไม่ได้แบบ เบาเหมือนกับตัว แปดแปด เอส หรือว่า เจ็ดร้อย นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้เล่นที่มีแรงเยอะเนี่ยก็จะไปกับมันได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ยอมที่จะแลกทุกอย่างเพื่อเพื่อไม้ตัวนี้นะฮะ แลกทุกอย่างนี่หมายถึงว่า พลังงานที่เราเสียไปพลังงานที่เราใช้ในการเล่นเนี่ย ถ้าถ้าแลกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบอาวุธที่สุดยอดจริงๆในสนาม แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ ไม่ได้เน้นเกมบุกนะครับ ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ที่ยังใช้งานกล้ามเนื้อไม่ถูก ยังมีเบสิกที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ถ้าแบบเป็นผู้เล่นอย่างนั้นแต่อยากใช้ไม้แนวๆนี้ก็ลองไปดูตัว เก้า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  Pro ที่มันเป็นตัวเกมตัวทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะลองลงมาแล้วก็คือถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬาที่แบบไม่ได้จริงจังมันก็ไม่ได้จับ feeling อะไรได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะ ก็ลองดูเป็นตัวเลือกเพราะว่ามันก็มีตัวที่แบบราคาลงมา กว่าตัวนี้พอสมควรนะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยมันราคาขายมันแบบ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยมันแล้วแต่ร้านนะครับ ก็ยืนพื้นประมาณนี้นะครับสำหรับมือหนึ่ง แล้วก็มือสองก็ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างงี้ก็เห็นมีมาขายกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ตัวนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ครับ ขอบคุณครับ